สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องไปมาพบกัน Nang Mew Channel อีกแล้วเด้อค่ะเด้อมาเด้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกปรุงมาแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้คนเนี่ยเดี๋ยวใส่หอม ใส่หอมสักก่อนเนาะหอมนี่ก็จะมีขึ้นช่ายฝรั่งแล้วก็ผักชีหอมแล้วก็ต้นหอมสามสามกระสัดกระสัดกระสัดแล้วก็กระเทียม กระเทียมเจียวเจียวเองค่ะตำตำแหลกๆแล้วก็เจียว ใส่กระปุกนะจ๊ะมา แล้วก็คนคนคนให้มันเข้ากันนะจ๊ะอันเนื้อสดจ้ะเนื้อสด ตับสด ตับหมูเนื้อเนื้องัวเข้ากันบ่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อก๋วยเตี๋ยวเส้นอันมาม่าเส้นวอกนะคะเส้นเส้นมาม่าเพิ่นว่าเส้นมาม่าลูกชายกินแล้วจ้ะเพิ่นตักไปกินตั้งหากมื้อนี้เนาะเพิ่นบ่มานั่ง นำโอ้ยโอ้ยเฮีย
Kom, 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 kom. Je moet mij, mij volgen nu.
ขอซิมมันก่อนเด้อปรุงมาแล้วค่ะ แต่ว่าขอซิมอีกก่อนเดี๋ยวเอาน้ำปลามาไว้อยู่
Volg mij. Hey!
น่าจะไว้กะยาวหลุดตัวเนาะ ผักก็มีคือเก่าจ้ะ
Mag ik nu een keer?
ผักปาปริกา ที่เมื่อวานไม่ได้กินนั่นล่ะแล้วก็กะหล่ำปีนะจ๊ะแล้วก็มีบักถั่วสองหน่วยกับพริกอันนี้ล่ะ แล้วก็มีแครอทมีต้น หอมนะแม่เอามาครึ่งต้น
Oh, ik ga niet. <laughs> Nee, ik kom, kom hier.
เอาแต่เงามัน ใบมันน้องแม่ซอยใส่นี่แล้ว มาเด้อมาเด้อ Hello everyone Hello guys come enjoy with me มาเด้อพี่น้องเอิญมือสุกูสุคนนะจ๊ะข้าวแลงข้าวแลงข้าวแลงโอ้ยพี่น้องเอ้ยหิวข้าวเดี๋ยวกินก่อนเด้อเดี๋ยวสิเว้าอันอืมพอดีเลยจ้ะขอยับเข้ามาใกล้ๆก่อนเด้ออืมแม่ทำให้หน่อยนะพรุ่งนี้จะกินมาใช่ไหมอืม
Ligt een hele stad.
อืมแซ่บคัก
Nee, ik ben niet in de stad.
มา
Ik ligt in de stad.
Ik sta in de stad in een golfkar.
นี่ก็หวาน
Kom Kevin, Kevin, stap in. In een golfkar.
อืม ตัวแปบ ตัวแปบฝรั่งอ่ะจ้ะ ตัวแปบพี่น้องจ้ะ จักแม่นบ่แม่น บีน ตำก็แซ่บอ่ะ ตำ
Ik doe wel open zo. Dat gaat niet. Hij gaat niet open.
ถ้าพี่น้องคนใด Nang Mew ยังบ่ได้ไปตอบคอมเมนต์นะ ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะเดี๋ยวไปแท้ๆจ้ะ ก็เขียนถิ่มไว้จ้ะ แม่ไปตอบเนาะ ต้นหอมฝรั่งจ้ะ มันสิหวาน บ้านเรามันสิออกหินๆเนาะ แต่บ้านเฮาแซ่บ มันสิหินๆหอมๆอ่ะ
Dat heb ik niet meer.
แต่น้ำแม่สิเฮ็ดลูกชิ้นนั่น
Nee, jij, jij, jij mag geen wapens. Wapens droppen, meneer, of ik kill je.
ยงอ่ะ ชัดจ้ะ
Je wat? Drop geen wapens.
อืม
Drop je wapens. Heb ik verwijderd. Kevin. Ja, nee.
อืมแซ่บนะ
Wapen ben jij? Ja, oké. Dan wil ik ook naar de stad. Ik ben nog nooit geweest. Hé! Hey! Jongen. Jongen, hou op. Ik blokkeer je op alles. Ik ben. Zoek kijk dan domme criminelen.
Waar heb ik het normaal? Nee.
ประเทศเนเธอร์แลนด์พี่น้อง <coughs> ตอนนี้ โอ้ยรุนแรงขนาด บ่แม่นรุนแรงว่าเรื่องโรคนะจ๊ะ รุนแรงเรื่องเด็กน้อยเด็กน้อยไปอาละวาด วัยรุ่นนะจ๊ะที่ว่าเขา
Klopt wel.
กำลังอยู่ในช่วงที่ว่า กำลัง ที่ เพิ่นอยู่ในช่วงที่ว่ากำลังเที่ยวอิหยังก็ว่ากันค่ะ แล้วบัดนี้เขามาล็อกดาวน์บ่ให้ออกจากบ้านสามทุ่มเนาะ
Ja.
สามทุ่มพากันออกไปโอ้ยเป็นจุดๆได้พี่น้อง
Hallo.
ไปตี ตีร้านอะ
Ja.
ตีร้านค้าตี แล้วก็พากันเอาของออกมาเสีย
Maar zet die zelf neergezet?
ม่วนมันว่า ทุกจุดเลยจ้ะตอนนี้ แต่ว่าย่านอยู่ค่ะย่านเขาฆ่าเนาะเพราะว่าเขาห้ามแล้ว
Dinger denkt.
ตำรวจห้ามแล้วจ้ะ
G A.
ทางรัฐบาลก็ห้าม แต่ว่าเพิ่นยังเฮ็ดอยู่ก็ย้านแบบว่า
Maar ik kan naar de stad.
เขาสั่งฆ่านะพี่น้อง
Ich G A.
คือประชาชนหลายๆในหลายหน่วยงานเขาก็ ถ้าเด็กบ่ฟังน่ะสามารถสิสิเฮ็ดหยังรุนแรงได้จ้ะ อันลูกชายล่ะลูกชายคุณน้อยนางแมวน่ะเมื่อวานนี่บ่ได้ไปนำเขา คันไปแล้วแต่สิคักนางแมวคือสิสลบหยังวะ อันมีเด็กน้อยกลุ่มหนึ่งอะ เพิ่นก็สิบสามสิบสี่แล้วจ้ะ ตีเนาะตีเด็กตีซ้ำตีเด็กน้อยเด็กน้อยซ้ำลูกชายนางแมวนี่นะอายุสิบขวบ นะจ๊ะ จนว่าพี่น้องโอ้จับทุ่มเลยเด้
Nee, jullie hebben een heige team.
ประ สานว่าใกล้ๆบ้าน นางแมวนี่นะโรงเรียนลูกนางแมวเรียนนี่ล่ะ ดีเพิ่นบ่ได้ไปนำเขายังว่า โอ้กระสันแม่นนางแมวนี่สลบแท้ๆนะพี่น้อง เขาจับทุ่มเลยจับเด็กน้อยคนนั้นทุ่มลงดินน่ะ ถีบจักรยานจนพังเบิด ดีนะว่าผู้ใหญ่เห็นเนาะ พากันไปเล่นอยู่สนามโรงเรียนนะพี่น้อง อัน แล้วก็ ตอนนี้ก็สิจับได้แล้วคิดว่าเพราะว่ากันคนหูนะว่าเด็กน้อยคนนั้นอยู่อยู่บ้านเลขที่เท่าใดนะ อยู่แถวๆนี่ละจ้ะกำลังอยู่ในวัยรุ่นเนาะ โรค มันเฮ็ดให้คนบ้าอีหลีเด้อจ้าโรคโคโรนานี่ อืม น้องแมวเลยสั่งห้ามบ่ให้เขาไปหาหมู่ ให้อยู่บ้านซะก่อน บ่มีผู้ใหญ่อยู่นำเนาะ อยู่พากันไปเล่นน่ะมีแต่เด็กน้อย สิบขวบสิบเอ็ดขวบนั่น
Ik ga stotten.
ย้านย้านเขาตีอีกนะ
Nee, wow.
บ่ได้กินอีกแล้ว บ่ได้กินอีกแล้วมื้อนี้น้อยสีเหลืองอ่ะ
Nee, wow. Nee, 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 nee. Ik zit in gevecht met boeven. Haha.
ตอน ตอนนี้ตำรวจก็ไปที่จุดใหญ่ๆนะจ๊ะ เดี๋ยว เอาเลท
Ik, ik, ik ga voor Jimmy.
ที่ว่ามองเพิ่นของลดราคา ของมียี่ห้อแต่ว่า
Nee, ik ga voor Jimmy erbij.
มันลดราคา อืม อันตรายแฮง ต้นหอม
Ik ga wel doorgaan. Nee.
หืม ว่าให้แม่ มันนี่คือโดนแถวฉัน ละ
Oh, wacht, dan wil ik even omhoog.
เชื่อแล้วลูก
Ja, wacht, ik, ik krijg helemaal geen invite binnen. Ik krijg helemaal geen invite binnen. Dat weet ik helemaal niet. Hoe stoer, hoe stoer jij dat bent?
โอ้เกลี้ยงมื้อนี่
Ja, van Tony wel wel. Ja.
คลิปนี้ไปแค่นี้พี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Nang Mew ด้วยเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจ ไปละค่ะ